안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่นะครับผมในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้นักก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม ใจดีนะครับผมจัดตัวละครที่มีความสามารถใหม่มาให้กับเราด้วยแต่อยู่ในรูปร่างของตัวละครเดิมที่เพิ่มเติมก็คือ skill ที่โหดขึ้นนะครับผมยินดีต้อนรับน้อง Evo อาเธน่าหมัดไฟเข้าสู่เกมนะครับผมซึ่งความสามารถของน้องบอกได้เลยว่าเอามาทำลายเอลินโดยเฉพาะนะครับผมนั่นก็คือความสามารถแรกนะครับผมเมื่อเริ่มต้น turn ของน้องแล้วมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะชาร์จโล่นะครับผมสามารถชาร์จได้สูงสุดสองขั้นแล้วพอชาร์จโล่เสร็จปุ๊บ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ออกนะครับผมน้องสามารถเลือกวาร์ปไปยังพื้นที่ใดก็ได้ในแถวนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งความสามารถความสามารถนี้แหละความสามารถเด็ดก็คือเมื่อน้องทำการตกมายังมือของน้องเองนะครับผมมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะสลายไอเทมติดตั้งหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆในแถวนะครับผมให้หมดไปเนาะสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยหมายถึงน้องแมงกะพรุนนั่นเองนะครับผมไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวโอ้โหแมงกะพรุน slayer นะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนาะเมื่อ อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดนะครับผมถ้าเกิดว่ามีศัตรูอยู่ในแถวนะครับผมศัตรูก็จะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับผมเราก็สามารถโจมตีศัตรูได้แบบโบมโบมอีกเป็นไง ว้าวซ่าไหมว้าวซ่ามากไม่น่าเชื่อว่าตัวละครระหว่างเดือนนะครับผมจะมีจะมาเป็นตัวละครที่จะทำลายตัวละครประจำเดือนอย่างน้องเอรินเนาะอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการตกมุมใดๆก็ตามนะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะจัดงานโอลิมปิกนะครับผมพร้อมกับดูดสี่ช่องหน้าหลังดังนั้นเอาไปเล่นกับ map ใหม่ได้เลยนะครับผมก็จะโดนลดบทรัวๆเลยเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผมก็คืออ่าน้องมีความสามารถป้องกัน debuff นะครับผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยจบความสามารถในตัวน้องนะครับผม แต่ลุงไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่กับความสามารถในการตกมุมเนี่ยน่าจะตก landmark หรือว่าก่อสร้าง landmark แล้วก็ดูดเนาะ มันจะดูแบบมีประโยชน์มากกว่าที่จะไปตกมุมนะครับผมอ่ะอีกหนึ่งความสามารถเนาะก็เป็นความสามารถของ จี้ Evo นะครับผมก็คือเมื่อน้องทำการก่อสร้าง landmark หรือว่าตก landmark นะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะว้าไปยังพื้นที่พิเศษหรือว่าพื้นที่มุมใดๆก็ได้นะครับผมก็เอามา combo คอมจอยกับความสามารถดูดโอลิมปิกนี่แหละ อืมข้อดีเหรอข้อดีของน้องก็คือเราไม่ต้องไปตกเมืองของเราเพื่อที่จะ โจมตีถ้าเกิดว่าไปเจอพวกที่มีเกล็ดน้ำแข็งพวกที่มี ดวงไฟอย่างเงี้ยพวกที่มีพื้นที่พิเศษบนเมืองของเราได้เงี้ยเราก็ไม่ต้องไปลงนะครับผมเราก็ลงมุมรัวๆเลยเนาะ อืมถือว่าแก้ทาง เอ่อน้องฮารายองได้นะเนี่ย เกี่ยวอะไรกับฮารายองน้องยอมรานะครับผมเออพื้นที่ลาวายอมราเนาะ โอเคส่วนวิธีการหาเรายังไม่ดูนะครับผมเราจะไปดู costume ของน้องกันก่อน costume ของน้องนะครับผมมีทั้งหมดสองเวอร์ชันด้วยกันเนาะคือเวอร์ชันชุดสีชมพูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น costume อ่าเซิร์ฟไทยใช่ไหม costume costume ชุดว่ายน้ำน่ะ ใช่ปะ อ่าเดี๋ยวนี้เขามีดู costume ได้แล้วนะครับผม ดูยังไงอ๋ออยู่ตรงนี้นี่ไงชุดว่ายน้ำผมดำผมดำนะครับผมผมชมพูผมชมพูครับ แค่นี้ที่จะให้ดูนะครับผมอ่ะไหนๆก็ไหนๆละ costume นะครับผม costume ผมดำเนาะความสามารถ อีโว จะเปลี่ยนไปนะครับผมก็จะเป็นการก่อสร้างสามหลังนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เด้งกลับลงมาในตำแหน่งเดิมนะครับผมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลเนาะแล้วก็เมื่อศัตรูนะครับผมแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขังศัตรูไว้ในคุก อืมจำนวนสองครั้งด้วยกัน โอเคโอเคส่วน costume ผมชมพูนะครับผมความสามารถ อีโว เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นก็จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คเนาะกลายเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือว่าตกแลนด์มาร์คเนาะ warp ไปยังมุมหรือว่าพื้นที่พิเศษใดก็ได้นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นการดัก warp ศัตรูนะครับผมเมื่อศัตรู warp เกินสองครั้งในหนึ่ง turn นะครับผมมีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะที่จะย้ายศัตรูไปยังคุกอีกเช่นเดียวกันนะครับผม โอเคส่วนอันนี้เป็นอีโวของใครเนี่ยอ๋อนี่ของอาร์เทมิสธรรมดานะครับผม อันนี้น้องแมงกะพรุนมินิอันนี้ก็แมงกะพรุนมินิอ่ะตอนนี้แมงกะพรุนมีมินิแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากหาแบบชุดแบบไม่ต้องเสียเพชรอะไรมากเนาะก็หาเวอร์ชันมินิก็ได้แต่ลุงไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเวอร์ชันมินิมันไม่เท่นะครับผมแมงกะพรุนมินิความสามารถก็ ก็ก็ถ้าหารวมๆหมดทุกอย่างก็ได้ความสามารถของน้องแมงกะพรุนไปนั่นแหละ ลุงจะต้องบอกอีกไหม ลุงจำไม่ได้นะ <laughs> ประเด็นคือจำไม่ได้จำความสามารถไม่ได้ ไม่ได้ท่องมานะครับผม โอเคดูรวมๆแล้ว อ่าการก่อสร้างสามหลังหายไปนะครับผมน่าจะไปอยู่ในชุดเนาะ ใช่ไหม ถามอะไรเดี๋ยว มีวาร์ปแปะช่องหน้าหลังนะครับผมแล้วก็มีดูดเหมือนเดิมอันนี้น่าจะเป็นแมงกะพรุน ส่วนชุดน่าจะเป็นการก่อสร้างสามหลังใช่ไหมถ้า ถ้าคิดไม่ผิด คิดผิดว่ะชุดอยู่ไหนเนี่ย เอาถ้าเกิดว่าใครอยากหามินิแมงกะพรุนก็ไปตามเอาเองก็แล้วกันนะครับผมอ่ะเรามาดูวิธีการหาทุกๆตัวกันดีกว่านะครับผมวิธีการหาทุกๆตัวเนาะเราสามารถนะครับผมเปิดของดองนะครับผมแล้วก็ได้การ์ด A นะครับผมมาสุ่มแพ็คที่เป็นแพ็คเพิ่มอัตราการ drop rate ของแต่ละตัวละครหน้าแพ็คเนาะอย่างเช่นแพ็คนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าสะสมการ์ด A นะครับผมครบห้าอันเนาะสามารถเอามาแลกแพ็คของน้องได้นะครับผมอันนี้ก็แลกห้า ห้าแลกสามนะครับผมในนี้มีสามใบถ้าเกิดว่าสองก็จะแลกมาแค่หนึ่งใบนะครับผมแต่ ของดองมีจำนวนจำกัดนะครับผมก็คือจำกัดแค่ห้ารอบ ในแต่ละอัน ดังนั้นเราจะสุ่มน้องได้ทั้งหมด กี่ใบ สาม ห้า สิบห้า บวกอีกห้าเป็นยี่สิบใบนะครับผมสำหรับของดองของฟรีนะ ส่วนนะครับผม อันเนี้ย มันจะเป็นการสุ่มแพ็คของน้องนะครับผมในราคาเก้าร้อยเพชรแล้วเราก็จะได้ไอ้นี่มานะครับผมไอ้นี่ไม่ได้มาจากในแพ็คนี้นะไอ้นี่มาจากการสุ่มไอ้แพ็คนี้สองอันดังนั้นเราต้องเสีย หนึ่งพันแปดร้อย กับหนึ่งการ์ดสแตมแล้วสะสมสแตมให้ครบสิบสี่ใบ นะครับผมแล้วเอามาแลกตัวน้องได้เลยโอ้โห การันตีนะครับผมสิบสี่คูณสิบแปดเติมศูนย์ไปสองตัวนะครับผมนั่นก็คือเพชรที่เราต้องใช้ในการการันตีอีเวนต์นี้เนาะทุกอันเหมือนกันนะครับผมทำเหมือนกันเลยมีแพ็คเหมือนกันเลยและข้อควรระวังนะครับผมไอ้สแตมเนี้ย มันแลกข้ามตัวไม่ได้ อันเนี้ยมันจะเป็นสแตมโดยเฉพาะของแต่ละตัวแต่ละแพ็คเท่านั้นถ้าสุ่มแพ็คนี้เราก็จะได้สแตมของคนนี้ถ้าสุ่มแพ็คนี้เราก็จะได้สแตมของคนนี้ถ้าเกิดว่าสุ่มแพ็คนี้เราก็จะได้สแตมของสามคนนี้นะครับผมดังนั้นอยากได้ตัวไหน ให้สุ่มตัวนั้นแล้วก็ภาวนาขอให้ตัวออกในแพ็คไม่ต้องสะสมสแตมให้ครบนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า หมดแล้วจริงๆเนาะอ่ะก็มันไม่ได้นะครับผมสะสมครบสิบสี่อันเขาก็ยังมีของสมนาคุณให้นะครับผมก็คือจี้ฟรีนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นจี้อ่าบัตเชิญปาร์ตี้หมีนินจาใช่ไหมก็ตกแลนด์มาร์คของเรามีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจ่ายค่าผ่านทางพื้นฐาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสุ่มศัตรูมายังแลนด์มาร์คหนึ่งคนเนาะพร้อมกับความสามารถในการสลับหลุมดำนะครับผมหรือว่าสลับสปริงเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อศัตรูติดตั้ง โอเค โอเค ชุดก็สิบสองใบนะครับผมตัวละคร ตัวละคร ตัวละครสิบสี่ถ้าเกิดปิดตัวละครเราก็จะได้แถมสแตมมาหก แล้วก็หาอีกหก แล้วเราก็จะได้สแตมมาอีกเหรอ อ๋อสแตมแบกเลือกด้วยอุ้ยเราสามารถเปลี่ยนสายได้นะครับผมคือทำชุดเอ้ยทำตัวก่อนแล้วเอา เอาเอาที่แถมมาไปทำชุดส่วนทำชุดได้ปุ๊บแล้วเอาเนี่ยที่เลือกในชุดเนี่ยไปทำตัวอื่นได้เป็นไง หมดเป็นแสนนะครับผมบอกเลยระวังไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะ อ่ะทุกตัวละครก็จะมีของฟรีอยู่นะครับผมก็อย่าลืมมาเอาด้วยก็แล้วกัน เอ๊ะทำไมความสามารถน้องหายไปอ๋อไม่หายนี่ไงสามหลังมาอยู่ในนี้นะครับผมสามหลังก็จะเป็น เอ่อคอสตูมของน้องอุ้ยดีกว่าที่อยู่ในชุดน้องนี่นะ เพราะว่าทอยเบิร์นสามครั้งได้น้องได้บินไปที่ไหนก็ได้ด้วยอ่ะเอาแลกมากับช่องจี้หนึ่งช่องเนาะ อืมก็คือรวมๆแล้วเราก็จะได้น้องเอ่อ อีโว อาร์เทมิสนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราหาครบเอ้ย อีโว อาร์เทมิสอะไร อีโว เอลีนั่นแหละถ้าเกิดว่าเราหาครบอะนะความสามารถมันไม่หายไปไหนหรอกอืมเพราะว่าเขาเอามาชดเชยกับตัวละครจริงๆนะครับผมไอ้มินิเนี่ย โอเค โอเคขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับการทำอีเวนต์นี้ก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้ลุงไปละ ไปแล้วนะ จุ๊บๆครับ จุ๊บๆจุ๊บ กำลังดูอยู่ว่า costume ไอ้นี้มันทำยังไง costume อยากได้ costume ยอมลาไม่ใช่เหรอ <laughs> อันนี้ความสามารถสลับสปริงนะครับผม เป็นอัญมณีเนาะ อันนี้อ่ะ ป้องกันการนางฟ้าเหรอ ทำไมกระจอกจัง โอ้ย <laughs> ไม่ไม่หยอกหยอก อ่า นะ ต้องมีคนถามแน่เลยว่า costume สำคัญไหม costume น้องอ่ะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าน้องเล่นด่านใหม่อ่ะน้องมีความสามารถของด่านใหม่ที่เป็นรถบดยั่วๆน่ะเอ่อการวาง เอ้ย ไม่ใช่นี่หว่านั่นมันของศัตรูนี่หว่า costume สำคัญไหม ถ้าเกิดว่าเราไปเจอกับพวกที่มีความสามารถในการจัดโอลิมปิกอะ costume จะไม่สำคัญเลย เพราะว่าเขาจะใช้รถบดมาบดไอเมืองที่เราตัดไฟได้ แต่ถ้าด่านอื่นนะไม่แน่นะครับผม ส่วน costume ที่สำคัญที่ไม่มีจะเล่นไม่ได้หรอ ในพวกนี้จะไม่มีนะครับผม ก็เกิดลุงก็เล่นตัวธรรมดาหมดนะ พวกนี้ไม่มี costume เลยสักตัวนะครับผมสำหรับไอดีลองก็เล่นได้สบายมาก ดังนั้น ใช้เพชรหาตัวละครเถอะนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเกลียดน้องเอลินจริงๆ ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวนะครับผมที่มีความสามารถในการทำลายแมงกะพรุนเนาะ อืม แต่ถามว่าเล่นยากไหม มันต้องตกมุมแล้วเชิญอ่าแล้วก็ดูดนะครับผมก็ ก็ตามนั้นนะครับผม ไปละ รู้สึกว่าจะเลอะเทอะละ บาย จุ๊บๆขอทุกคนโชคดีสำหรับการสุ่มนะครับผม แล้วก็มีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะคะ เย้